プラスコムので EU フェバービデオレポよりちゃぼマティヤタイフロットチェクラインチェ南 بيه フロットテティシャチャメゴシロプラスコムのでクがディポツノサイオガロンバメレパティ PK PK チャネバタフォチェフロットチェクラインチェ1012シロエユラブラプラスコムのガンマタブロピタイチェクライン 제얘기에플로우샬라소라이트폰클라우터너하고바고비바고를래건제디샬라몬나나마트라이닝가맡탑고비타인플럭스컴노어강대면보시라아고있어너플럭스컴노데비매티야타입플럭스클라이언트팅강차도아원더비클라이언트타입플로우뭐바데티째차도어강노오나몽유버슨피간피뱌개발라고가디사 โอซอนลาไซฉันลาหมงโอซอนลาสายอางาลองบาฉะลามงเลยไปดีปีกีปีกีฉันเน่ย้าแโปรเจกต์โปรเจกต์ไหนเจอฉะต่อจากเลยอยู่รับรองดอฉะลาหมงหอสา่สา่อายุรับรองอยู่บาใช่ดีโปรเจกต์แคลงลองบายลองเบอร์เตะระพานอโอ มองจาบาตาเละฉลามงโอฉลามงอใช่นี่เราใส่ใ่อามิยะทา้อนไนลเลอไอ้ตาไปยอ้อนสลามเปอยู่ขมกูบาตาเละเพิเข้าใจบูขคคมบากูไปดเลยฉลามไปยอ้อนะลามไอตาเรพออยู่ขคคมกูทาดีเพิสลใจจเข้าใจบูขมบากูวดีใครได้ใครไดสิลอ สายอมัยเนาะตัวไอ้ตาอยู่ทํามาปากุดีไฮได้แล้วยาในฉลามมึงแน่สายเมื่อแล้วสายสายอันไหนไหนเสยอยู่ไปยองเจคไลน์พออยู่ทํามากูบ้าตาดีพลุพลุทาโปรเจคไลน์เจเจอใหญ่บูทํามาบ้ากูบีดีละฉลามมึงเสยอยู่เจคไลน์ตัวอยู่ไอ้กูแทนดีโปรเจคไลน์เจเจอเข้าไปบูทํามาปากุดีตีตา ตีดอกนอตสาวสา่เอมือตุซียอยู่ทำบากูดีสีดาลอยยานชลามึงแน่สาวใช่อันนเมีอาบูดาไปยองสะแคลเราอยู่ทำากูบาดาดีพล้าใจบูทำบากูไปดีอะไรชะลามึงมีอัฐาบูดาไปยองสะแลนพราอยู่ทำากูทายเดทพสะแลแตจังเข้าใจบูทำบากูเว่ดี lai e e no mi ta ni lai mi ta ni no yo sai a moe mi ya tha da yo ha ma ma ko de lai mi ta ni lo ya na cha mu nae moe sai sai e moe no a nai li pai ong cha khlai yo ha ma ko ba da de plo cha khlai phlo lu phlo tha cha bu ha ma ba ku de la cha cũng sẽ khai bờ lộng quen lộng yếu hay một thay đổi có sức mạnh trên chân không dây buộc hôm nay cô với cái sẽ phải phơi long sẽ phải phơi long nói gì đó sai em mới nói tu bờ lộng quen yếu hôm nay cô đi sẽ phải phơi long nói gì này chị làm mương này sao sai anh nói vậy cả xã quen bây giờ chắc là phải phơi yếu hôm qua cô bảo là đi phơi lụt phơi thắp

ဆိုင်အနိုင်သက်မိาထာဘူတာနော်ခမဘာကိုလက်ဖလောက်ခေါ်ပြီတလေချလာမောနိုင်မီသမီနိ กษากวยน้องทาบาโกและเาคอบปิตเลชลามือสลูก네ุยลองสลูกุยลองใช่อลองข้างเท้าในชลามือแน่และเผาสื่อคำเล่าพ่องคูดีเหมยกอ๋ยและพูดดีปลีพ่องคูดีเหมยกอ๋ยชลามืองมามาลาบ้าตาจักไหและมวยบามาช่องคงบาตาจักไกรเดอโอเดียชลาม แล้วปอเิาส like you ูบด well, ีอ่างพอเรปูดีปริบอ่างมัโลอช่างเข้าตาสักแคลนน้อแล้วปอดีสักแคลนเจจจสักแคลนเราที่รอนชาสักแคลตัวเดลอป้ายุเอาผู้มาลุ้นนไทานงูทงไม่นไทานงูเอ่อคลนท้อคลนท้ออารมดีพอดีสักแลเจจังก็น้อมันลอก็มาเราจะเข้ามาแบบเนองดูแลสาวใช่ อ่าฉลามอตะพีปกะเลยเดอะไคอะไคบิอยู่ใจเขาใจตาบะฉลามอดูดุเลสีโลหอฉลามอหอใช่แล้วอย่างนี้แล้วก็จะเข้าใจต่ะบะ PKPK Channel โปรโลไว้ก็ได้กูอะดิโลซอใช่เอาเหมือนน้อตัวมาดักคนถ่ายน้ำปล่องดอกฉลามอหอใช่ออซอนอซอออฉลามอสายออฉลามอสายฉลามอ